แม่โจ้กรีนเพิร์ล กลีบประดับส่วนบนสีเขียวปลายน้ำตาล ช่อดอกมีขนาดใหญ่และแข็งแรง แม่โจ้ไวท์เพิร์ล กลีบประดับด้านบนมีสีขาวปลายเขียว กลีบประดับด้านล่างสีเขียว กลีบประดับไม่มีขน ช่อดอกขนาดใหญ่ กลีบประดับใหญ่ แม่โจ้พิงค์เพิร์ล กลีบประดับด้านบนสีชมพูปลายเขียว กลีบประดับด้านล่างสีชมพูอมส้ม ช่อดอกมีขนาดใหญ่ กลีบประดับใหญ่ ช่อดอกอยู่ในระดับเดียวกับใบ ปทุมมานะคะเป็นไม้ดอกเมืองร้อนของประเทศไทยนะคะ มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยเลย เป็นไม้ดอกที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ มีมูลค่าทางการตลาดเป็นอันดับสองรองจากกล้วยไม้ค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถส่งออกหัวพันธุ์และก็ดอกปทุมมาสู่ต่างประเทศได้เป็นจำนวนมาก แต่ปัญหาที่เราพบบริษัทของต่างประเทศไปทำการปรับปรุงพันธุ์ต่อ ซึ่งพอเขาปรับปรุงพันธุ์ได้แล้ว เขาก็จะไม่ซื้อพันธุ์ของเราต่อไปค่ะ ทางมหาวิทยาลัยแม่โจ้ก็เลยตระหนักถึงปัญหานี้ จึงได้แก้ไขปัญหาโดยการที่ทำให้ปทุมมาของเราเป็น สาม เอ็น นะคะ เพื่อป้องกันการที่เขาจะนำไปปรับปรุงพันธุ์ต่อไปค่ะ เราจะผสมพันธุ์โดยใช้ปทุมมา Curcuma alismatifolia กับกระเจียวนะคะ หรือ Curcuma aurantiaca นะคะ ซึ่งข้อดีของ Curcuma alismatifolia นั่นก็คือช่อดอกเขาจะสูงเหนือใบค่ะ ซึ่งจะทำให้ช่อดอกเขาเด่นและก็สวยงาม แต่มีข้อเสียคือช่อดอกยังเล็กอยู่ และก็สีสันอาจจะสดใสไม่เท่ากับ Curcuma aurantiaca พอเราใช้ aurantiaca นะคะ ข้อเสียของ aurantiaca ก็คือก้านดอกเขาจะสั้นใบใหญ่เกินไปนะคะ แต่ข้อดีของเขาก็คือสีสันของเขาสวยงาม แล้วก็ช่อดอกใหญ่ ซึ่งถ้าเรารวมสองลักษณะของสองสปีชีส์นี้ไว้ได้ด้วยกัน ก็จะทำให้มีลักษณะที่ดีขึ้น เราก็เลยทำการผสมข้ามระหว่างสองสปีชีส์นี้ เสร็จแล้วเราก็ทำการ double โครโมโซม แล้วนำมาผสมกับ Curcuma alismatifolia อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ได้โครโมโซมสามชุด ซึ่งพอเราได้โครโมโซมสามชุดแล้ว ลูกผสมทั้งหมดจะเป็นหมัน บริษัทต่างชาติก็ไม่สามารถจะนำไปพัฒนาพันธุ์ต่อได้ อันแรกก็คือแม่โจ้กรีนเพิร์ลธรรมดาดอกไม้สีเขียวหาค่อนข้างยาก ข้อดีก็คือแม่โจ้กรีนเพิร์ลจะมีกลีบดอกค่อนข้างที่จะเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ ซึ่งจะสวยงามเวลาจัดดอกไม้ ถ้าอย่างทำเป็นไม้ตัดดอกนะคะ สายพันธุ์ที่สองที่เราได้มาก็คือพิงค์เพิร์ลค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูหวานๆน่ารักดีนะคะ ก้านช่อดอกแข็งมาก สามารถปักแจกันได้ทนและอยู่ได้นานมากสุดท้ายนะคะจะเป็นแม่โจ้ไวท์เพิร์ลค่ะ จะมีดอกสีขาวและดูสะอาดแล้วก็สดชื่นค่ะ สดใส ข้อดีเหมือนกันเลยก็คือดอกบานได้นาน ถ้ายังอยู่ในกระถางเนี่ยสามเดือนเนี่ยสวยได้สบายๆเลยค่ะ ซึ่ง สาม สายพันธุ์นี้นะคะ เราได้ขอคุ้มครองพันธุ์พืชไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นการคุ้มครองเพื่อไม่ให้บริษัทต่างชาติไปปรับปรุงพันธุ์ต่อ และจะเป็นประโยชน์ของเกษตรกรไทยจะได้สามารถส่งออกหัวพันธุ์ปทุมมาไปสู่ต่างประเทศได้ด้วยตัวเองค่ะ สาขาพืชสวนประดับของเรานะคะ ไม่ได้พัฒนาพันธุ์เฉพาะแค่ปทุมมานะคะ เรายังมีการพัฒนาพันธุ์พืชอื่นๆ โดยใช้เทคโนโลยีทางด้านวิทยาศาสตร์ร่วมกับทางด้านการเกษตรนะคะ เราสามารถพัฒนาพันธุ์ปทุมมา หงเหิน หน้าวัว ลักเล่ และก็เบญจมาศนะคะ เพื่อให้เป็นที่ต้องการของตลาดได้ค่ะ สามารถเข้ามาชมพันธุ์ไม้ใหม่ๆของสาขาพืชสวนประดับได้ที่งานแม่โจ้ เก้าสิบ ปีเลยนะคะ